สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ในสถานการณ์โควิด ปิดบ้านปิดเมืองกันแบบนี้ แอดมินก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนผ่านพ้นวิกฤตอันเลวร้ายนี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงในสัปดาห์นี้ค่ะ แอดมินทำนายไพ่ตามวันเกิดนะคะ เป็นดวงระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ไพ่ใบที่ 1 ก็ทำนายเรื่องทั่วไปนะคะ ใบที่ 2 เรื่องการเงินค่ะ ไพ่ใบที่ 3 เป็นดวงการงาน ใบที่ 4 สุขภาพ และใบที่ 5 เรื่องของความรักค่ะ และเช่นเคยนะคะ จะเริ่มต้นจากวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรก สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เรื่องทั่วไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เป็นไปในทางไม่ค่อยดีนักค่ะ ให้ระวังอุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท การสูญเสียหรือว่ามีเรื่องให้ตื่นเต้นตกใจ ขึ้นไพ่ตึกถล่มนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ สำหรับเรื่องการเงินเนี่ยให้วางแผนการเงินดีๆค่ะ ตอนนี้การเงินยังไม่เดือดร้อนมากนัก ในเรื่องของรายรับกับรายจ่าย ช่วงนี้ก็คือพอๆกัน ได้มาใช้ไปแบบไม่มีเหลือเก็บ ส่วนการงานจะเจอปัญหาจุกจิกกวนใจ ต้องอดทนเยอะหน่อยนะคะ เจอสถานการณ์ที่ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา รวมถึงการอยู่ในตำแหน่งที่สูง การเป็นหัวหน้าหรือว่าปกครองคนจำนวนมาก อาจจะนำมาซึ่งศัตรู มีทั้งคนรักและก็คนเกลียดนะคะ ต้องทำใจค่ะ ส่วนปัญหาสุขภาพนั้น วางแผนในการดูแลสุขภาพดีค่ะ เช่นอาจจะมีการคิดที่จะเก็บออมหรือว่าทำประกันชีวิตเอาไว้นะคะ เริ่มใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้น สำหรับความรักนั้นจะเป็นลักษณะของการเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะค่ะ คุยอยู่หลายคนนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยว่าจะเลือกใคร ถึงจะมีคู่แล้วก็ยังมีคนอยากเข้าหาอยากคุยด้วยค่ะ ครบหมดแล้วนะคะ วันอาทิตย์ไปต่อวันจันทร์เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ เรื่องทั่วไปจะอยู่ในภาวะของการตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วยเหตุผล ใช้สติปัญญาแล้วก็ความรอบคอบมากกว่าที่ผ่านๆมา ส่วนการเงินนะคะ คุณค่อนข้างใช้เงินเก่ง ใช้จ่ายตามอารมณ์ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ แต่ก็มีคนคอยอุปถัมภ์ทางด้านการเงินอยู่นะคะ ไปดูการงานนะคะ งานก้าวหน้าเติบโต มีโอกาสดีๆเข้ามา อาจหมายถึงการเปลี่ยนงานกระทันหัน แต่ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ในเรื่องของสุขภาพเองก็ยังคงแข็งแรงพร้อมลุยงานเต็มที่ สำหรับไพ่ความรัก คนโสดอาจจะพบรักกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ ดูภูมิฐานหน้าที่การงานดี คนที่มีคู่นะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เป็นคู่ครองคนรักที่ดีค่ะ พร้อมฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน อาทิตย์นี้ของคนที่เกิดวันอังคารในเรื่องทั่วไปนั้นเป็นช่วงที่คุณจะได้เห็นถึงความสำเร็จจากการเพียรพยายามที่ผ่านมานะคะ ถึงจะช้าแต่ก็มั่นคงนะคะ ส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้เงินขาดมือ แต่ไม่ถึงกับเดือดร้อนหนัก รายรับรายจ่ายยังคงนิ่งๆอยู่ เป็นช่วงที่ไม่ควรลงทุนใดๆด้วยค่ะ ส่วนการงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน เช่น อาจจะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงาน งานที่ทำยังไม่เป็นที่น่าพอใจมากนัก ถึงแม้บรรยากาศในการทำงานจะเริ่มดีขึ้นบ้าง แต่จิตใจยังไม่ค่อยจดจ่อกับงานเท่าไหร่นักค่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ เรื่องของสุขภาพก็ระวังปัญหาเรื่องของไขมันกับระบบขับถ่ายจะมีปัญหาค่ะ ส่วนดวงความรักนะคะสำหรับคนโสด ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการโสดแบบมีความหวัง หวังว่าสักวันจะเจอความรักดีๆ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักราบเรียบ ส่วนใหญ่จะอยู่กันแบบเพื่อนมากกว่าค่ะ มาดูวันพุธต่อเลยนะคะ คนที่เกิดวันพุธ เรื่องทั่วไปนะคะ ได้ไพ่ที่ดีในเรื่องของความรัก เป็นความรักความอบอุ่นในครอบครัว ญาติพี่น้องกำลังจะมีข่าวดีเข้ามา แล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นด้วยค่ะ อาจจะ work from home กันนะคะช่วงนี้ ไปดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินเนี่ยมีความวิตกกังวลในเรื่องเงิน อาจหมายถึงการมีเรื่องเงินมาให้ตัดสินใจหรือว่ากวนใจ กังวลว่าเงินจะไม่พอใช้จ่าย กังวลเรื่องหนี้สินต่างๆ กังวลเรื่องภาระระยะยาว เช่น เรื่องลูก เรื่องครอบครัว รวมถึงค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพต่างๆ เป็นต้นค่ะ สำหรับการงานนะคะ คุณเหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำ แต่งานก็สำเร็จด้วยดีนะคะ มีธุรกิจมากมายหลายด้าน การงานมีโอกาสก้าวหน้ามั่นคงค่ะ ไปดูปัญหาสุขภาพบ้างนะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดหลังปวดเอว เป็นปัญหาสุขภาพภายนอก แล้วก็ดวงความรักนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ที่เน้นไปในทางความรักค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังโสดอยู่ก็จะโสดต่อไปอีก หรือถ้าเจอคู่ช่วงนี้ก็จะเจอคนที่แก่กว่าเป็น10ปีเลยค่ะ และส่วนมากจะคบหากันแบบเพื่อนมากกว่า ส่วนที่มีคู่กันอยู่แล้วจะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ไม่หวานไม่หวือหวานะคะ ไปดูเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสกันนะคะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ ในเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้ชีวิตเป็นพิเศษในช่วงนี้ ทั้งในเรื่องเงินและก็เรื่องของสุขภาพ เพราะหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาจะพึ่งพาใครไม่ได้เลยค่ะ ปัญหาการเงินนะคะ ส่วนไพ่ของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยดีขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับการเรียกเก็บหนี้จากคนอื่น อาจจะเจอหนี้สูญนะคะ ส่วนการงานได้ไพ่เดอะซันค่ะ หมายถึงการงานดี ที่มีอุปสรรคอยู่ก็จะผ่านพ้นไปได้ มีโอกาสดีๆค่ะ ได้รับมอบหมายงานใหญ่ด้วยนะคะ และคุณก็สามารถที่จะทำได้ด้วยดี คุณมีพลังหรือว่าแรงผลักดันที่จะทำให้การงานสำเร็จด้วยดีด้วยนะคะ ไปดูไพ่สุขภาพนะคะ สุขภาพควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพในด้านลมนะคะ เช่นระบบทางเดินหายใจ ปอด หลอดลม แล้วก็พวกอาการท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ ส่วนดวงความรักค่ะ คนโสดจะหาคู่ยาก ต้องหาคู่ที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอยู่กันคนละที่ หรือเป็นพวกพ่อม่ายแม่ม่ายถึงจะดีค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เลิกลาหย่าร้างก็ต้องห่างไกลกัน อาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายต้องเดินทางไกลนะคะ หรือเรื่องงาน หรือหากเป็นคู่ที่อยู่กันคนละที่อยู่แล้ว ความรักก็ดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ ไปต่อวันศุกร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่เรื่องทั่วไปนั้นได้ไพ่แห่งโอกาสแล้วก็โชคลาภ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ มีโชคลาภลอยแบบคาดไม่ถึงค่ะ สำหรับการเงินก็มีเงินใช้ไม่ขัดสนนะคะ คุณดูเป็นคนมีตังค์จนอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะว่าคุณดูเป็นคนใจดีนั่นเองค่ะ บางท่านอาจจะต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะซื้อของที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นัก สำหรับการงานเนี่ยขยันทำงาน แล้วก็มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะคะ พัฒนาตัวเองตลอด บางท่านอาจจะหมายถึงการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง เพื่อหารายได้เสริม มีความมุ่งมั่นที่จะหารายได้เพิ่มดีค่ะ สำหรับปัญหาสุขภาพก็ระวังเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุ หรือว่าการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน การผ่าตัดหรือต้องเข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีด้วยค่ะ มีเวลาก็ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือว่าทำบุญลงศพเพื่อแก้เคล็ดนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ส่วนดวงความรักค่ะ ไพ่ใบนี้ไม่เน้นนะคะในทางความรัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังโสดก็ยังคงโสดต่อไปอีก หรือถ้าหากเจอคู่ก็จะเจอที่แก่กว่าค่ะ ส่วนมากก็จะคบหากันแบบเพื่อนมากกว่า ส่วนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ไม่หวานไม่โรแมนติกนะคะ ครบถ้วนหมดแล้วนะคะวันศุกร์ เดี๋ยวเราไปต่อวันเสาร์กันค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงเรื่องทั่วไปช่วงนี้อาจจะได้ข่าวงานใหม่ ได้เริ่มงานใหม่หรือว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เป็นการรับหน้าที่ใหม่เป็นต้นค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินยังดีอยู่ค่ะ ไม่ถึงขั้นเงินขาดมือ เป็นผลมาจากความขยันหมั่นเพียรที่ผ่านมาของคุณนั่นเองค่ะ สำหรับการงานช่วงนี้การงานไม่ค่อยดีนักนะคะ งานกระท่อนกระแท่น ถึงขั้นตกงานได้ หากทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้มักจะพบปัญหาอุปสรรคถาโถมเข้ามา ต้องใช้สติปัญญาและก็ความอดทนในการฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปให้ได้ค่ะ ปัญหาสุขภาพนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยในช่วงนี้ หรือหากป่วยอยู่ก็จะฟื้นฟูร่างกายได้เร็ว แล้วก็เป็นช่วงที่คุณหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับไพ่ความรักนะคะ คนโสด ถ้าคุณจีบใครอยู่หรือว่าถูกใครจีบ ช่วงนี้จะถูกรุกหนักแบบเช้าถึงเย็นถึง แต่ระวังจะมาเร็วไปเร็วนะคะ คนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางด้วยกัน เป็นทริปที่ดี หรือว่ามีกิจกรรมดีๆให้ทำร่วมกันค่ะ ทำนายมาครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะ อันที่จริงแล้วทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิดกันทั่วหน้า เพราะฉะนั้นดวงของหลายๆคนก็คงไม่ต่างกันมากในเรื่องของความทุกข์ใจ อดทนไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย ล้างมือบ่อยๆ สวมแมสให้มิดชิด ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ